สวัสดีมิตรรักนักตกปลา ขอต้อนรับสู่ Fishing Boy Channel นะครับ วันนี้ผมพานานามาตีเป็นกบยางครับผม มากับหลานชายนะครับผม วันนี้เราจะแข่งเกมกันใช่ไหม
ใช่
ใครแพ้เป็นอะไรอะ
โดนแป้ง
มาวันนี้ของปังปอนกินมากนะครับ ปังปอนกินมากก็จะใช้เป็นตัวกิ้งก่านะครับผม แต่ส่วนของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นแมงวันครับ ใบโอครับ ไปครับ
เริ่มยัง
เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยลุยกันเลยครับ
เดี๋ยวมันโกงกูอีก
เฮ้ยอย่าดับผีไม่มีการโกง
เหรอ
สับสนสับสน
ลุดลุด
เรียบร้อย โอ้โห
ลุดตอนน้าจะหัวเหรอ ตัวเล็กเถอะล่ะ เอ้ยเอาไปได้นะ
แต้มแรกมาแล้ว
ไม่น่าไปตีเล่นเลยที ป่วยจะบอกก็ขา
1-0ครับผม อุ้ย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 ใหญ่พี่อ้วน
เอาไงก็กูล่ะ
จ้า
ตีเสมอได้
1-1ครับผม ตีเสมอแล้วครับผม 1-1ครับผม รู้สึกไงบ้างครับผม
ดีใจมากที่จะไม่โดนแป้ง
ยังสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
<laughs>
ไปตีต่อ
ลืมล้างสาย
โดน มาแล้วอ้วน
อีกแล้วอ่ะ เลือดตอนน้านี่ห้านะ มดแดงขึ้นห้วย มดแดง ใส่ใหญ่ทั้งนั้นเลย
ฉีกอีกแล้วครับผม เต็มปากครับผม ใบโอ
ติดปีก
ได้ตัวมันก็จบแล้วปอน น้ำต้องเต็ม โดดด้วยโดดด้วย ยูฮู
ไปกันต้นตีนเลย
เขาเรียกว่าตบเด็กแบบเนี้ย ใบโอแต้มที่3แล้วนะครับ กิ้งก่าล่ะตามไว้ทันนะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วคู่
เสร็จนะไปนิดเดียว
แม่งกูตื่นต้องนาน
เสร็จนะมันไปนิดเดียวเปิดก้มมัน
ก็จะกัดได้
เกือบตายกู
โอ้ย
มันคูดมันไม่ห่วงคนมันห่วงป่าจริงๆ เฮ้มันกัดยา
นะตาม
ตามมา
ซ้ำดิ กัดแล้วอยู่ โอ้ย
เอาไงกับกูล่ะ
พอเลิกวัด
เอาไงกับกูล่ะ
ตามที่2ตามที่ให้ทันนะน้อง
เด็กต้องแต้ม
เล็กแต้มเดียว
เดียวแค่
มาครับนะมาสรุปผลงานกันนะครับผม มาดูผลงานนะครับผม ของปอนได้กี่ตัวครับผม
สองครับ
มาดูของผมนะครับผม
นั่งดีกว่า
เทเลยดีกว่า
ไม่ออกหรอก
3แต้มครับผมนะเฉือนไป1แต้มนะครับ ส่วนวันนี้ก็ตามที่ตกลงไว้เนาะ <laughs> มาเดี๋ยวมาทาแป้งเลยนะครับ มา ทาแป้งกันเลย
ใจเย็นเย็นนะ
เอาเยอะหน่อยดิ
เดี๋ยวเตะ
ขอให้ขาวๆหน่อยกัน เอองั้นเอาเลย เป็นไงวะ อุ้ยมันไม่ค่อยเนียนเลย
เปื้อนหมดแล้ว
ไปครับนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ หลังบ่อน้ำพุแบบนี้ครับผมเดี๋ยวทริปหน้าจะเจอกันใหม่นะครับผมทริปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มัน